สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ABC บันเทิง วันนี้นะคะเรามาอัปเดตคุณพ่อลูกหนึ่งอย่างฮยอนบินนะคะ ซึ่งส่อแววว่าตอนนี้จะมีงานงอกออกมาซะแล้วค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่างานที่เขารับตอนนี้เนี่ยจะถูกแบน เพราะว่าเลือกที่จะเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ เมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ สื่อ Insight ของเกาหลีก็รายงานว่าฮยอนบินเองเนี่ยถูกสงสัยว่ากำลังถูกขึ้นบัญชีดำโดยวงการบันเทิงญี่ปุ่นค่ะ รายงานต้นฉบับมาจากเจ้าหน้าที่ของบริษัทญี่ปุ่นในแถลงการต่อนิวเซนนะคะ โดยได้อ้างว่าตั้งแต่มีการยืนยันการคัดเลือกนักแสดงภาพยนตร์เมื่อเร็วๆนี้ ตลาดบันเทิงญี่ปุ่นก็เริ่มปฏิบัติต่อเขาอย่างไม่พอใจค่ะคุณผู้ชม เอเจนซี่นะคะได้ยืนยันบทบาทของยอนบินในภาพยนตร์เรื่องใหม่ก็คือฮาบินตามรายงานนะคะ บทบาทของเขาได้รับการยืนยัน โดยยอนบินเนี่ยก็เริ่มถูกแบนจากตลาดวงการบันเทิงญี่ปุ่นนะคะ โดยญี่ปุ่นเนี่ยเลิกต่อสู้เพื่อโอกาสในการจัดงานแฟนมิทติ้งของฮยอนบินในญี่ปุ่น เริ่มเปลี่ยนใจทีละบริษัท เริ่มสูญเสียความกระตือรือร้น แล้วก็ไม่ค่อยมีคนสนใจที่จะมาร่วมงานแฟนมิทติ้งนั่นเองค่ะ โดยผู้จัดหลายรายนะคะก็เริ่มถอยห่างจากฮยอนบิน รวมถึงการคาดการณ์ว่ามีผู้คนน้อยที่จะมาเข้าร่วมงานแฟนมิทติ้งค่ะ ตลอดจนปัญหาเกี่ยวกับการเช่าสถานที่ของฮยอนบิน การขายตั๋วล่วงหน้า และพวกเขาก็ทำเพื่อหลีกเลี่ยงการจัดอีเวนต์และแฟนมิทติ้งของฮยอนบินค่ะ โดยตามที่ตัวแทนอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นกล่าวว่าการขาดความกระตือรือร้นนี้เริ่มปรากฏขึ้นหลังจากที่ฮยอนบินยืนยันการปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องฮาบินนะคะ ทันทีที่มีข่าวแพร่สะพัดทางอินเทอร์เน็ตและก็โซเชียลนะคะ ต้นสังกัดของฮยอนบินเองก็ได้ตอบกลับและก็แถลงอย่างเป็นทางการนะคะว่าจุดยืนอย่างเป็นทางการของพวกเขาต่อสื่อต่างๆ ระบุว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในตลาดญี่ปุ่น และกระแสความฮอตของฮยอนบินก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ โดยในที่สุดนะคะ ภาพยนตร์เรื่องฮาบินที่นำแสดงโดยฮยอนบิน อีดงอุก และจอนยอบินนะคะ ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการถ่ายทำค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นักแสดงก็ได้ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์อาจุงกุนเมมโมเรียลนะคะ ถ้าหากแอดมินออกเสียงผิดอย่างไรต้องขออภัยด้วยค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อแสดงความเคารพต่อนักรบที่เสียชีวิต และพวกเขาก็อ้างว่ารู้สึกกดดันเป็นอย่างมากในการแสดงบทบาทภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าความฮอตของพระเอกคุณพ่อลูกหนึ่งอย่างฮยอนบินก็ยังคงเส้นคงวาอยู่นะคะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีข่าวแว่วๆว่าเขากับซนเยจินเองเนี่ยก็จ่อที่จะฟ้องคนที่ไปแฮ็กรูปลูกชายสุดที่รักของเขาเผยแพร่ออกมาทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะซึ่งจริงๆซุปตาทั้งสองก็ต้องการความเป็นส่วนตัวและต้องการใช้ชีวิตแบบปกติมากที่สุดนั่นเองค่ะ งานนี้เราก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทั้งสองคนนะคะ และหวังว่าไม่นานนี้พวกเราก็คงจะได้มีโอกาสได้ยนโฉมยอนบินน้อยกันบ้างนะคะว่าจะหน้าตาน่ารักออกมาว่าจะหน้าตาน่ารักขนาดไหนคะคุณผู้ชมและคุณผู้ชมล่ะคะชอบคลิปนี้หรือเปล่าถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ABC บันเทิงด้วยนะคะ และถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระบันเทิงบันเทิงจากช่องของเราก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะหวังว่าคงจะเจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย